ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเบิร์ดนะครับ เป็นคนไทยในแคนาดา ปัจจุบันอยู่ที่เมืองมอนทรีออล ทำงานในสายแอนิเมชันแล้วก็ Visual Effects วันนี้นะครับผมก็จะมาคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับที่ผมอยู่ที่แคนาดา นั่นก็คือประสบการณ์การตกงานของที่นี่ครับ ซึ่งผมก็อยู่ที่นี่มา หก ปีนะ ผมก็จะมีช่วงที่ผมตกงานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามรอบด้วยกัน ซึ่งก่อนที่จะมาเริ่มกันนะครับ ผมก็เห็นว่าเพื่อนๆหลายๆคนรอบตัวของผมเนี่ยก็ประสบกับความยากลำบากในช่วงนี้นะ โดยเฉพาะในวงการของผมนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆหลายคนเนี่ยโดนผลกระทบแล้วก็ไม่มีงานทำสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีงานทำแล้วก็กำลังหางานใหม่อยู่เนี่ยผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผมก็เข้าใจเลยนะว่าการที่เราตกงานเนี่ยมันมันยากลำบากต่อจิตใจมากเลย อย่างผมตกงานที่แคนาดานะครับสามรอบนะ มันก็ไม่ง่ายเลยแต่ละครั้งที่ตกงานเนาะเวลาตกงานแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ทำให้ผมรู้สึกแย่แล้วก็เศร้าเนี่ยไปเป็นเดือนๆเลยนะครับแต่ละรอบเนี่ยอย่างครั้งล่าสุดนะครับที่ผมตกงานเนี่ยก็จะตกงานช่วงเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วเนาะซึ่งทำให้ผมเนี่ยไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยนะครับเป็นเดือนๆเลย ก็เป็นเหตุผลหลักเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำวิดีโอใหม่ออกมาเลยเนาะในช่วงครึ่งปีหลังของปีที่ผ่านมาตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว ก็เลยได้ทำวิดีโอใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆได้งานใหม่ในเร็ววันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกแย่อะไรยังไงเนี่ย ก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ไม่ว่าจะทางอีเมลหรือว่าทางคอมเมนต์ด้านใต้ของวิดีโอนะครับ ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะมาอ่านแล้วก็มาไล่ตอบทุกคนอยู่แล้วเนาะ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าเด้อประสบการณ์การตกงานของผมที่แคนาดานะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะมาคุยให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงก่อนแล้วกัน สำหรับคนที่มาทำงานนะครับ อย่างผมเนี่ยมาทำงานที่นี่นะ ผมเนี่ยจะใช้ visa ของแคนาดาในการเข้าออกประเทศ แล้วก็การที่ผมจะอยู่ในประเทศได้นะครับ แล้วก็ทำงานได้เนี่ย ผมจะใช้ใบอนุญาตทำงานหรือว่า work permit ซึ่งหมายความว่าถึงแม้ว่า visa ของผมนะครับจะยังไม่หมดอายุนะ แต่ถ้าเกิดใบอนุญาตทำงานของผมนะครับหมดอายุ ผมก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในแคนาดาต่อได้ แล้วก็ในทางกลับกันนะครับ ถึงแม้ว่า visa ของผมจะหมดอายุ แต่ถ้าเกิดผมยังมีใบอนุญาตทำงานอยู่ ผมก็สามารถอยู่ในแคนาดาได้อย่างถูกกฎหมาย แล้วก็ใบอนุญาตทำงานของผมนะครับ ก็จะเป็นใบอนุญาตทำงานแบบปิด หรือว่า closed work permit ซึ่งหมายความว่าผมเนี่ยจะสามารถทำงานให้กับบริษัทที่ถูกระบุไว้ในใบอนุญาตทำงานได้เท่านั้น ผมไม่สามารถทำงานให้กับบริษัทอื่นได้ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดผมจะเปลี่ยนงานนะครับ ทางบริษัทใหม่นะครับเขาก็ต้องทำเรื่องยื่นขอใบอนุญาตทำงานใบใหม่ให้กับผม การเปลี่ยนงานแต่ละครั้งก็จะมีความยุ่งยากพอสมควรเลย แล้วก็การที่จะได้ใบอนุญาตทำงานนะครับ ผมจะต้องออกจากประเทศก่อน แล้วค่อยกลับเข้ามาในประเทศ เพื่อที่จะไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็เหมือนกับยื่นเอกสารบอกว่าเฮ้ยเรายื่นเรื่องขอใบอนุญาตทำงานไปแล้วนะ ใบอนุญาตที่เราขอเนี่ยมีการอนุมัติแล้ว แล้วทางเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็จะเหมือนกับทำใบอนุญาตทำงานเนี่ยให้กับเราที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง เดี๋ยวนั้นเลย การตกงานครั้งแรกของผมนะครับก็เพราะว่ามีปัญหาเรื่องใบอนุญาตทำงานนี่แหละครับทางบริษัทใหม่นะครับที่เขาทำเรื่องใบอนุญาตทำงานใบใหม่ให้กับผมเนี่ยเขาก็เตรียมเอกสารให้ผมนะครับแพ็กเกจเอกสารเนี่ยแล้วก็บอกผมว่าเออเดี๋ยวออกจากประเทศไปนะแล้วตอนกลับเข้ามาเนี่ยยื่นแพ็กเกจเอกสารเนี่ยให้กับทางเจ้าหน้าที่ซึ่งใบอนุญาตทำงานตัวนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถยื่นขอที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็สามารถทำได้เดี๋ยวนั้นเลยโดยที่ทางบริษัทนะครับไม่ต้องยื่นเอกสารล่วงหน้าไปก่อนผมก็แบบอุ๊ยมีแบบนี้ด้วยค่อนข้างสะดวกนะเพราะว่าบริษัทก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องยื่นเรื่องล่วงหน้าไปก่อนแล้วก็รอการอนุมัติก่อนที่จะบอกให้ผมเนี่ยออกจากประเทศไปแล้วก็กลับมาเพื่อมารับใบอนุญาตทำงานผมก็โอเคเดี๋ยวถือโอกาสนี้กลับไทยก่อนแล้วกันไปเยี่ยมครอบครัวก่อนแล้วค่อยกลับมาทำงานใหม่ผมก็ออกจากประเทศแคนาดาไปนะครับแล้วก็กลับเข้ามาแล้วก็ไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ยื่นแพ็กเกจเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ยครับบริษัทใหม่เนี่ยเขาบอกให้ผมยื่นเอกสารชุดนี้ให้กับคุณนะทางเจ้าหน้าที่เขาก็ดูเอกสารเช็คเอกสารนะครับแล้วเขาเนี่ยก็บอกข่าวร้ายกับผมว่าเขาไม่สามารถทำใบอนุญาตทำงานให้กับผมได้เพราะว่าใบอนุญาตทำงานประเภทนี้เนี่ยคนไทยไม่เข้าเกณฑ์ใบอนุญาตทำงานนะครับที่บริษัทใหม่เขาพยายามทำให้ผมนะจะเป็นใบอนุญาตทำงานสำหรับคนที่สามารถเข้าออกประเทศแคนาดาได้โดยไม่ต้องใช้ visa อย่างเช่นคนอเมริกันเป็นต้นซึ่งเราไม่เข้าเกณฑ์ซึ่งกฎเกณฑ์ของใบอนุญาตทำงานตัวนี้นะครับถ้าเกิดเข้าไปทางเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีสองหน้าด้วยกันหน้าแรกเนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นคนที่มาจากประเทศที่ไม่ต้องใช้ visa ในการเข้าออกประเทศแคนาดาถึงสามารถทำได้กฎเกณฑ์ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่หน้าที่สองซึ่งทางทนายของบริษัทใหม่ที่ผมจะไปทำงานด้วยเนี่ยเขาไม่ได้ไปอ่านกฎหน้าที่สองเขาก็เลยนึกว่าผมเนี่ยสามารถทำใบอนุญาตทำงานตัวนี้ได้ก็ผมก็เลยโดนปฏิเสธตรงด่านตรวจคนเข้าเมืองตรงนั้นเลยเนาะซึ่งผมเนี่ยครับยังโชคดีที่ว่าใบอนุญาตทำงานที่เป็นใบอนุญาตทำงานปิดนะของบริษัทเก่านะครับยังไม่หมดอายุทางเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยสามารถเข้ามาในแคนาดาได้นะแต่ว่าเธอเนี่ยยังไม่สามารถทำงานได้เขาก็เลยยังดีปล่อยให้ผมเข้ามาในแคนาดาแล้วก็ผมก็ติดต่อไปทางบริษัทนะครับแล้วก็อธิบายเหตุการณ์ทุกอย่างให้เขาฟังนะทางทนายเนี่ยเขาก็บอกต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่าเขานึกว่าเขาสามารถทำใบอนุญาตทำงานประเภทนี้ให้ผมได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับเขาเคยทำใบอนุญาตทำงานประเภทนี้เนี่ยให้กับคนที่มาจากประเทศที่ต้องใช้ visa ในการเข้าออกประเทศแคนาดาเหมือนกันแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่นะครับเขาคงไม่ได้เข้มงวดกับกฎตรงนี้มากเขาก็เลยปล่อยให้สามารถทำใบอนุญาตทำงานตัวนี้ได้เพราะฉะนั้นนะครับการที่ใบอนุญาตทำงานเนี่ยจะถูกอนุมัติอะไรต่างๆนะครับจะขึ้นอยู่กับพิจารณญาณของทางเจ้าหน้าที่ที่ดูเรื่องให้กับเราด้วยก็โอเคครับทางบริษัทก็รับรู้ว่านี่เป็นความผิดของทางบริษัทเองเขาก็ดำเนินเรื่องยื่นขอใบอนุญาตทำงานใบใหม่ให้กับผมซึ่งเขาก็ต้องทำเรื่องยื่นขอใบ แอล เอ็ม ไอ เอ ให้กับผมก่อน ซึ่ง แอล เอ็ม ไอ เอ นะครับเป็นใบที่บอกว่าทางบริษัทนะครับเขาพยายามหาคนในประเทศมาทำงานตำแหน่งนี้แล้ว แต่เขาหาไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเอาคนจากนอกประเทศเนี่ยมาทำงานให้กับเขา แล้วก็พอได้ใบนี้เสร็จเขาก็ยื่นเรื่องขอใบอนุญาตทำงานที่พ่วงกับเอกสารตัวนี้ให้กับผม ซึ่งผมเนี่ยครับก็ใจตุ้มๆต่อมๆนะไม่รู้ว่าจะได้ใบอนุญาตทำงานใบใหม่เมื่อไหร่ก็ใช้เวลาทั้งหมดเกือบสองเดือนเลยนะที่ผมตกงานคราวนี้นะก็อยู่ที่บ้านเช่าเฉยๆเนี่ยไปเวลาสองเดือนก็ช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหเครียดมากๆเลยอยู่ที่ห้องเช่าไม่สามารถทำงานได้อะไรได้เงินเก็บที่มีก็ล่อยหลอลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราก็ต้องจ่ายค่าเช่าเรื่อยๆแล้วก็ต้องใช้จ่ายในการอยู่อาศัยอะไรพวกนี้ด้วยแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรครับทางทางการนะครับเขาก็อนุมัติใบอนุญาตทำงานใบใหม่ให้กับผมนะซึ่งคราวนี้ผมก็ต้องออกจากประเทศแล้วก็กลับเข้ามาในประเทศเหมือนคราวที่แล้วเลยเพื่อที่จะไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองไปรับใบอนุญาตทำงานใบใหม่แต่ว่าคราวนี้นะครับไม่ได้บินออกไปไหนนะทางบริษัทนะครับเขาก็จ้างรถนะมารับผมแล้วก็พาผมเนี่ยไปที่ชายแดนระหว่างแคนาดากับอเมริกาแล้วก็ให้ผมนะครับเดินไปที่ฝั่งอเมริกานะแล้วผมเนี่ยไม่สามารถเข้าประเทศอเมริกาได้ใช่ไหมครับเมื่อผมพยายามเข้าไปในอเมริกาผมจะถูกปฏิเสธให้กลับมาที่แคนาดาแล้วตอนที่ผมถูกปฏิเสธแล้วกลับมาที่แคนาดานี่แหละครับผมจะผ่านตรวจคนเข้าเมืองของแคนาดาแล้วผมก็จะได้รับใบอนุญาตทำงานตรงนี้นี่เองซึ่งการที่เราไปที่อเมริกาแล้วให้เขา deny ปฏิเสธแล้วเรากลับมานะครับเขาจะเรียก process นี้ว่า flag poling ซึ่งเป็นวิธีที่เขาใช้กันบ่อยมากๆเลยนะครับที่นี่เพื่อที่จะรับใบอนุญาตทำงานใหม่ๆนะแต่ว่าก็ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าช่วงหลังๆเนี่ยเขาพยายามที่จะไม่ให้ทำวิธีนี้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกวันนี้ยังทำได้อยู่หรือเปล่านั่นก็เป็นประสบการณ์การตกงานครั้งแรกของผมครั้งที่สองนะครับจะเป็นการตกงานตอนช่วงโควิดระบาดเนาะผมทำงานในสายแอนิเมชันแล้วก็ Visual Effects นะครับพอโควิดระบาดนะครับปัญหาหลักเลยในสายทำงานของผมเนี่ยก็คือหนึ่งคือบริษัทส่วนมากเนี่ยในอุตสาหกรรมของผมเนี่ยไม่ได้ออกแบบ Infrastructure มาเพื่อทำงานจากที่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราไปที่ออฟฟิศไม่ได้บริษัทส่วนมากก็ไม่สามารถทำงานต่อได้ปัญหาที่สองพอโควิดระบาดการที่คนจะมารวมตัวกันถ่ายทำหนังเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆเลยเพราะฉะนั้นนะครับหนังหลายๆเรื่องเนี่ยเขาก็ต้องหยุดชะงักการถ่ายทำไปนะซึ่งพอหนังเนี่ยไม่ได้ถูกถ่ายทำต่อแน่นอนว่างานอุตสาหกรรมของผมเนี่ยซึ่งเป็นงานที่รับงานต่อจากการถ่ายทำหนังนะก็ไม่มีงานป้อนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยงานของสายผมเนี่ยก็หยุดชะงักไปสักพักใหญ่ๆเลยซึ่งในรอบนี้นะครับยังโชคดีหน่อยที่ว่าปีก่อนที่จะเกิดโควิดระบาดนะครับผมได้ทำงานแล้วก็จ่ายภาษีให้กับทางรัฐเพราะว่าผมจ่ายภาษีให้กับเขาใช่ไหมครับเขาก็มีสิ่งที่เรียกว่าประกันการทำงานหรือว่า employment insurance ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดเราตกงานโดยที่การตกงานเนี่ยไม่ใช่ความผิดของเราอย่างในกรณีนี้ทางบริษัทของผม lay off โดยที่ไม่ใช่ความผิดของผมเขาก็จะมีเงินสนับสนุนชั่วคราวให้กับผมทุกๆอาทิตย์ซึ่งเขาก็จะให้เงินช่วยเหลือนะครับเต็ม max เนี่ยประมาณห้าร้อยเหรียญต่ออาทิตย์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะสมัยนั้นนะครับ ซึ่งเครียดไหมก็เครียด ถึงแม้ว่าทางการเงินนะครับจะไม่ได้เครียดมากนะ แต่ว่าในเชิงของการอยู่อาศัยเนี่ยก็ค่อนข้างเครียด เพราะว่า visa ของผมตอนนั้นหมดอายุ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมออกจากแคนาดาแล้ว ผมจะไม่สามารถกลับมาในแคนาดาได้ work permit ของผมก็ใกล้วันหมดอายุขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ต้องพยายามหางานใหม่เรื่อยๆเลย ในช่วงจังหวะที่ทุกคนตกงานกันอยู่ ซึ่งโชคดีที่บริษัทที่เขา lay off ผมเนี่ยเขาได้โปรเจกต์ใหม่มาพอดีเป๊ะๆเลย ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่เร่งมาก เขาก็เลยเรียกตัวผมกลับไป หลังจากประมาณเดือนกว่าๆที่ไม่มีงานทำ แล้วก็อ่ะมาถึงรอบล่าสุดนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีก่อนตอนช่วงกลางปี ซึ่งเกิดจากการประท้วงของทางนักเขียนบทแล้วก็นักแสดงเมื่อประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็จะคล้ายๆกับเหตุผลตอนช่วงโควิดครับ เพราะว่าพอนักเขียนบทไม่เขียนบท แล้วก็นักแสดงไม่แสดง ก็ทำให้การถ่ายทำหนังเนี่ยหยุดชะงัก แล้วก็ในด้านแอนิเมชันเพราะว่านักแสดงไม่แสดงก็ไม่มีการพากย์เสียงของตัวการ์ตูนและแน่นอนครับ เมื่อการถ่ายทำหนังหรือแอนิเมชันเนี่ยหยุดชะงักงานของสายผมก็เหือดหายลงไปด้วยอ่ะผมก็ถูก lay off ไปอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ก็โชคดีหน่อยที่ว่าผมได้ พี อาร์ แล้วหรือว่า permanent residence เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็สามารถอยู่ที่แคนาดาต่อได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าผมจะหมดสถานะแล้วต้องออกจากประเทศ ในเรื่องการเงินก็เหมือนกับคราวที่แล้วเหมือนกันครับ ก็จะได้เงินสนับสนุนจากทางรัฐบาล ซึ่งเขาก็มีการเพิ่มจำนวนตามเงินเฟ้อมั้งถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดนะ รอบนี้ผมจะได้อาทิตย์ละประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ เหรียญ ซึ่งก็ไม่เลว อย่างน้อยก็มีเงินจ่ายค่าเช่า แล้วก็ค่า grocery อะไรต่างๆ แล้วก็รอบนี้นะครับ เพราะว่าผมได้ พี อาร์ แล้วเนี่ย ผมก็เลยสามารถที่จะทำงานเป็น self employed ได้ ซึ่งหมายความว่าผมเนี่ยสามารถทำ freelance ได้ รับจ็อบจากต่างประเทศได้ ก็ช่วยประทังชีวิตผมไปได้สักพักหนึ่ง แล้วก็โชคดีมากๆเลยที่เพิ่งจะได้งานล่าสุดนี้ ก็อุ่นใจได้อีกสักพักหนึ่ง แต่รอบนี้นะครับค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสกับวงการของผมนะครับ ตรงที่ว่าในเชิงเรื่องเอกสารนะครับสำหรับคนที่มาโดย work permit ใบอนุญาตทำงานเนี่ยหนึ่งก็คือทางจังหวัดของผมเนี่ยเพราะว่าในเรื่องของภาษาเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับทำให้การขอใบอนุญาตทำงานเนี่ยยากขึ้นสองคือเขาพยายามลดคนที่ย้ายถิ่นฐานมาที่ประเทศของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วเรื่องใบอนุญาตทำงานเนี่ยก็ทำเรื่องได้ยากขึ้น แล้วก็เพราะว่าหลังจากโควิดนะครับงานของสายผมเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นทำงานจากบ้านหรือว่ารีโมทเนี่ยแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดบริษัทขาดคนเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นที่ต้องเอาคนจากประเทศอื่นเนี่ยมาที่ประเทศนี้เขาสามารถจ้างงานข้ามประเทศได้ ทางบริษัทเองก็ไม่นิยมที่จะทำใบอนุญาตทำงานให้กับคนทำงานสายนี้แล้วด้วย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ด้วย work permit ช่วงนี้เนี่ยครับแล้วจะต้องขอ work permit ใบใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเลย ก็จะเห็นเพื่อนๆหลายๆคนรอบตัวเลยนะครับที่ต้องอยู่ด้วยใบอนุญาตทำงานเนี่ยต้องจำใจบินกลับประเทศไป ก็เดี๋ยววันนี้พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับเออประสบการณ์ในการตกงานของผมเนอะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าการตกงานเนี่ยเป็นอะไรที่มันกระทบกับจิตใจมากจริงๆเนอะผมก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆแล้วกัน <laughs> แล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าเนี่ยมาคุยกันเรื่องที่เป็นเชิงบวกมา balance กันบ้าง โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ